สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีทุกคนอีกรอบนะคะ ไหนๆวันก็นั่งทำคลิปข้างนอกแล้วนะคะ ก็เดี๋ยววันจะเล่าเรื่อง บางอย่างให้เพื่อนๆ ทุกคนฟังนะคะ แล้วก็ทุกคนที่เข้ามา ชมคลิป ของวันนะคะเผอิญเข้ามาอะไรเงี้ยนะคะ ก็มานั่งคุยกับวันข้างนอกอีกรอบนึงนะคะ หลังจากคลิปที่แล้วนะที่ วันลงไปแต่ว่ามันค่อนข้างยาวมันก็เลยตัดออกนะคะ เดี๋ยววันมานั่งคุยคลิปนี้ก็แล้วกันนะคะ ก็อยู่ข้างนอกเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ อากาศมันค่อนข้างดีมันก็เลยนั่งทำคลิป ต่อกันเป็น2คลิปเลย <laughs> ก็คืออย่างนี้นะคะ เรื่องคนที่เข้ามาสมัครงานใช่ไหมคะอาทิตย์ไม่ใช่อาทิตย์2อาทิตย์ที่แล้วเดือนที่แล้วนะคะ ที่เปิดรับสมัครงานที่วันเคยพูดถึงในคลิปก่อนๆนะคะ ว่ามีคน เปิดรับสมัครงานแล้วมีคนมาสมัครงานนะคะ แล้วก็ เราก็ได้มีการสัมภาษณ์งานไปเมื่อ 2-3 อาทิตย์ที่แล้วใช่ไหมคะก่อนที่เรา จะรับคนนะคะ ที่ทำงานก็จะมีคนสัมภาษณ์งาน3คนนะคะ แล้วก็ผู้สมัครงาน1คนนะคะเขาเรียก3รุม1เนาะ คือถ้าผ่านการสัมภาษณ์แล้วมีการ มี3คนที่สัมภาษณ์ถ้า say yes 2คน say no 1คนก็เขาก็ได้งานอยู่ ถ้า say no 2คน say yes 1ก็ ไม่ได้นะคะ คือต้องได้2ต่อ1นะคะ ทีนี้ ในการสัมภาษณ์งานคนณตอนนี้นะคะ ตามกระดาษนะคะ ที่วันอ่านแล้วนะคะ มีตั้ง26ข้อเลยนะ แต่ก่อนนะมีแค่ประมาณ10ข้อเองนะคะ ตอนนี้เขาเพิ่มมา26ข้อมันแล้วก็คำถามค่อนข้างเยอะ คือเหมือนคำถามหลายอย่างรัดกุมมากขึ้นนะคะ เสร็จแล้ว เราก็สัมภาษณ์งานไปจน หมดทุกคำถาม26คำถามนะคะวันก็ถามเขาว่า บริษัทที่เคยทำอ่ะ เป็นยังไงบ้างตอนนี้อะไรเงี้ยนะคะ เขาก็บอกว่าบริษัทคือแบบ ยุบตัวลงนะคะ แล้วก็ พนักงานทุกคนก็คือเหมือนกับ ไม่ได้ทำงานนะคะ ก็เลยมาสมัครงานที่นี่นะคะ แล้วก็ เงินนะคะจากรัฐบาลหรืออะไรเงี้ยนะคะ ที่ เอามาช่วยในช่วงโควิดนะคะ ก็ไม่ได้แบบเยอะแยะอะไรนะคะ ก็เขาก็พยายามหางานนะคะ แล้วก็ พยายามหางานแต่ว่า งานต่างๆที่ เปิดเขาก็ไม่ได้แบบว่า จะ ชอบนะคะ ก็เลยลองมาสมัครงานที่บ้านพักคนชราดูนะคะ มันก็เลยบอกว่าก็ลองดูเนาะเพราะว่ามัน งานอะไรตอนนี้มันก็ต้องทำหมดนะคะไม่คุณอย่าไปเลือกงานเลย แล้วก็ดีอย่างที่เขามาสมัครงานแล้วแบบว่าเขาไม่ได้แบบเลือกงานนะคะ แล้วก็ ค่อนข้างแบบว่า เขาบอกว่าเขาไม่อยากนั่งอยู่บ้านเฉยๆและรับเงิน ผู้ว่างงานหรือผู้ตกงานนะคะ เพราะว่าแกบอกว่าเงินเท่าไหร่เขาก็เอาณตอนนี้นะคะ แล้วก็ ขอให้มีงานทำก็พอนะคะ เพราะว่าไอ้เงินผู้ตกงานกับ เงินที่เขาให้600เหรียญต่อวีคน่ะมันก็ไม่ได้แบบ พอใช้ ขนาดเยอะนะคะ ยังไม่พอใช้บางคนก็เขามีลูกมีอะไรอย่างเงี้ยนะ แล้วก็ เขาไม่อยากนั่งรับเงินรัฐบาลเฉยๆ เพราะฉะนั้นนะ คือคนที่เคยได้รับ ค่าแรงเยอะๆนะคะ เขาก็มาสมัครงานที่นี่ แล้วก็ได้ค่าแรงลดลง เพราะว่า มันเรทมันแต่ละเรทอะมันต่างกันใช่ไหมคะ จากที่เขาเคยได้ อย่างสมมติว่าได้ 20 เหรียญต่อชั่วโมงเงี้ยนะคะ พอมาสมัครงานที่นี่ เขาอาจจะไม่ได้ให้เยอะบางทีก็ประมาณ 15 หรือ 11 เหรียญเนี่ย เขาก็เอาเพราะว่าทำไปก่อนจนกว่า สถานการณ์มันจะดีขึ้นอะไรประมาณนี้นะคะ แต่ว่า บางคนเขาก็ไม่ได้คิดอย่างนั้นไง บางคนเขาก็เหมือนกับ อยู่บ้านดีกว่า ไม่ต้องทำงาน เพราะว่าเงิน ผู้ตกงานกับมาทำงานมันก็ได้พอๆกันเผลอๆได้มากกว่านะคะ แต่ว่าคนเนี้ยที่วันสัมภาษณ์นะเขาแบบว่า ได้ค่าแรงลดลง แต่ว่าเขาก็อยากมาทำงาน มันจะดีกว่านะคะ เพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าโรคระบาดเนี่ยมันจะไป หยุดอยู่ตรงไหนนะคะ ไปหยุดอยู่ตอนไหนนะคะ ไม่มีใครรู้ เพราะฉะนั้นนะ แกก็เลยบอกว่า อ๋อ มาทำงานดีกว่าได้เงินเดือนน้อย หรือได้ค่าแรงน้อยก็ยังมีเงินอยู่นะคะ แล้วก็มีค่า เงินซื้ออะไรแบบว่า ค่าใช้จ่ายในครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แกก็ แบบว่ามา สมัครงานนะคะ มีอยู่2รายนะ รายนี้ก็อีกรายหนึ่งนะคะ แล้วก็ อีกรายหนึ่งนะคะ รอเช็ค background อยู่นะคะ ว่าจะผ่านไหม วันคิดว่าเขาคงผ่านนะ แต่ว่าเราต้องโทรไปบอกเขาให้มาทำ orientation นะคะ ที่ทำงาน ถึงจะได้เริ่มงานนะคะ คือหลายๆบริษัทนะคะ มีการปิดตัวลง เพราะว่าอย่างบริษัท เอาง่ายๆนะ อย่างบริษัททำความสะอาดบ้านนะคะ บริษัททำความสะอาดบ้านเนี่ย ถ้าคุณมีบริษัทเป็นของตัวเองนะคะ ณ ช่วงนี้นะคุณไม่สามารถจะมีลูกค้าได้นะคะ เพราะว่า เขาไม่ได้ให้คนเข้าไปในบ้านนะคะ เพราะช่วงนี้เขาใครๆเขาก็กลัวกันใช่ไหม ก็เลยปิดตัวลงนะคะ พอปิดตัวลงไปนี่ก็ไม่มีรายได้ใช่ไหมคะรัฐบาลก็ไม่ได้แบบช่วยอะไรแบบเยอะแยะนะแต่ก็รัฐบาลก็พยายามช่วยอยู่ ก็อย่างเงี้ยค่ะก็มันถึงบอกว่างานอะไรวัน ก็ทำไปเหอะช่วงนี้อย่าไปเกี่ยงงานเลยแต่ว่าเราต้องระมัดระวังตัวเองให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้นะคะแต่ว่า มีหลายๆคนเขาก็ได้เงินเยอะจากการทำงานอย่างเช่นลูก ของเพื่อน ที่ทำงานนะคะ เขาทำงานบริษัทน้ำมันนะคะได้เงินค่อนข้างเยอะนะคะรายชั่วโมงค่อนข้างเยอะนะคะแต่ทีนี้พอบริษัทน้ำมันเขาเหมือนกับ ไม่ให้คนไปทำงานอะไรอย่างเงี้ยนะคะแกก็อยู่บ้านนะคะ เสร็จแล้วแกได้เงินประมาณ 75% ของรายได้ที่เคยได้นะคะแถมยังมีรัฐบาลกลางจ่ายเงิน600เหรียญต่อวีคนะคะสรุปแล้วเขาได้ อาทิตย์หนึ่งเกือบเป็น 1,400 นะ 1,400 เหรียญต่ออาทิตย์นะ ค่อนข้างเยอะนะคะอาทิตย์เดียวนะคะ 1,400 เหรียญเนี่ย กี่บาทไทยอะ 30,000 กว่าบาท 35,000 36,000 ได้ไหมอะประมาณนั้นนะคะเขาก็ไม่อยากไปทำงานสิ และเขาก็ไม่ไปหางานด้วยนะคะเพราะเขาบอกว่า ไปหางานแล้ว เรทที่จ่ายเขานะได้ไม่เท่ากับบริษัทที่จ่ายเขาเขาก็เลยไม่ไปหางานทำนะคะก็เลยอยู่บ้านเฉยๆรอรับเงิน 75% จากที่ทำงานเก่าแล้วก็ ท็อปเหมือนกับแล้วก็มีการจ่าย600เหรียญต่อวีค นะคะจริงๆอะงานแถวเนี้ยมีนะคะถ้าไม่เลือกอะพูดถึงทุกคนเลยอะ บางคนมีเงินเดือนเยอะๆอะมีค่าแรงเยอะๆแล้วเขาก็ให้เหตุผลว่าบริษัทยังไม่เปิดให้กลับไปทำงานแต่ว่าเขาก็สามารถไปหางานอื่นที่เขาเปิดได้นะแต่คนอะเขาไม่ทำไงคะถ้าเกิดวันเนี่ยนะถ้า เขา lay off ออกใช่ไหมวันก็จะไปหางานอื่นทำนะ วันก็จะไม่มานั่งรอเงินไอ้ผู้ตกงาน พูดถึงนะแต่ว่าอีกในหนึ่งที่เขาไม่ไปหางานทำนะอาจจะเป็นเพราะว่า กลัวการติดเชื้อคือในช่วงโรคระบาดนี่นะคะคนก็ไม่กล้าออกไปทำงานนะคะอันนี้เราก็ไม่ได้แบบไป เขาเรียกอะไรนะไปตัดสินว่าเขาไม่อยากไปทำงานหรือเขาอาจจะอยากไปแต่เขาก็กลัวโรคเยอะเพราะว่ามันควบคุมยังไม่ได้แล้วมันค่อนข้างติดเยอะไงที่อเมริกาก็ คือมันมีหลายเหตุผลน่ะแล้วแต่คนจะมองนะแต่สำหรับตัววันนะ ก็หางานทำถ้าเกิดบริษัทไล่ออกก็คือหางานทำที่มัน เขาเปิดรับสมัครเงินเดือนน้อยกว่า หรือค่าแรงน้อยกว่าก็ไปทำก่อนอะไรเงี้ยนะคะ แล้วก็ ค่อยว่ากันอีกทีนะคะ แต่ว่าบางคนที่เขา คิดอีกอย่างมันก็ ไม่ได้ไปโทษเขานะ ก็มันคิดได้หลายแบบ บางคนเขาก็กลัว บางคนเขาก็กลัวจริงๆนะ บางคนมันไม่เชื่อมันก็ไม่เชื่อจริงๆนะ ฝรั่งนะมันพูดยากนะ คนฝั่งเนี้ย บางทีรัฐบาลให้เงินผู้ตกงานเนี่ย unemployment เนี่ยนะคะ ให้ตั้ง 75% นะ คนที่วันรู้จักของรายได้เก่าที่ได้รับนะ คือให้ค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะคะ ก็ แถมให้ 600 เหรียญต่ออาทิตย์อีก เยอะกว่าวันทำงานเลยนะ อาทิตย์หนึ่งวันยังไม่ได้ถึง 600 เหรียญเลย นะคะ ก็ อย่างเงี้ยค่ะ ที่นี่ก็จะเป็นแบบนี้ คือแล้วแต่มุมมองอะนะ มันก็ มีหลายๆอย่างที่นี่ที่เราเรียนรู้เรื่อยๆนะคะ แต่บางอย่างที่วันคือ สัมผัสได้นะคะ ที่อเมริกาเนี่ย คือคนที่อาศัยอยู่อเมริกาเนี่ย หรือเมืองนอกเนี่ยค่อนข้างจะไม่เหมือนบ้านเรามากๆนะคะ บ้านเราเนี่ยอยู่ยังไงก็ได้ มีพี่มีน้อง มีอย่างที่วันบอกนะคะ มีบ้าน มีอะไรเงี้ย เราไม่กลัวไง แต่ก็ต้องทำงานอยู่ดีใช่ไหมคะ แต่ที่นี่นะคะ เท่าที่วันสัมผัสได้นะ ถ้าไม่ทำงานนะคะ คุณไม่ กระเสือกกระสนจริงๆอะนะ ไม่มีเงินเลยนะคะ ไม่มีเงินนะคะ ลำบากมากนะคะ ที่คนที่อาศัยอยู่ต่างประเทศนะคะ ไม่ใช่ว่ามาอยู่ต่างประเทศแล้วสบายนะคะ คิดเยอะนะคะ คิดมากคนที่อยู่ต่างประเทศนะ ทำงานเพื่ออนาคต ทำงานเพื่อจะเก็บเงินตอนเกษียณ แล้วต้องมีเงินเท่าไหร่ถึงจะพอใช้ในตอนที่เกษียณอายุนะคะ ไม่ใช่ว่ามันไม่เหมือนบ้านเราไง บ้านเรา เนี่ยพี่น้องมีที่มีทางอะไรเงี้ย แต่ที่นี่นะมันพูดยากอะวันว่ามัน คนทำงานเหมือนกับเครียดอะ เครียดมากแล้วเขาทำงานแบบเป็นจริงเป็นจังอะ ทำงานเป็นขี้หักในมากเลย อย่างวันอะวันก็เหมือนกันนะ วันก็มาอยู่ไม่กี่ปีหรอก วันก็ไม่ได้รู้อะไรเยอะทางอเมริกา แต่วันก็พยายามเรียนรู้อะไรเยอะๆทางฝั่งนี้นะคะ ว่าการใช้ชีวิตอย่างนี้เป็นยังไงยังไงนะคะ เขาอยู่กันยังไงอะไรประมาณนี้นะคะ วันไม่ใช่แบบมาอยู่แล้ววันจะอยู่แบบ ไม่เรียนรู้อะไรเลยนะคะ หนึ่งวันที่วัน มานะคะ วันพยายามเรียนรู้ระบบ ในสหรัฐอเมริกาให้มากที่สุดนะคะ อาจจะเข้าใจไม่ถึง 100% แต่พยายามจะเข้าใจว่าเขาทำอะไรบ้าง แล้วก็เขามี อะไรเกิดขึ้นบ้างนะคะ ณ ตอนนี้นะคะ แล้วระบบการเมืองการปกครองอะไรเงี้ย เขาเป็นยังไง ระบบ ต่างๆ แต่ละรัฐเนี่ยเป็นยังไงนะคะ คือวันพยายาม ทำความเข้าใจกับประเทศนี้นะคะ เพราะว่าเราอยู่ประเทศเขานะ อย่างประเทศไทยเนี่ยเรารู้อยู่แล้วไงว่าเราใช้ชีวิตแบบไหน เราพูดภาษาเดียวกันอยู่แล้วล่ะ พี่น้องก็เยอะอย่างที่วันบอกนะ ยังไงก็บ้านเรามันก็ดีที่สุดอยู่แล้วล่ะ แต่ว่าณตอนเนี้ย <coughs> คือเรามาอยู่ที่ต่างประเทศแล้ว อย่างวันเนี่ยมาอยู่อเมริกา มันก็จะ ทำให้มันมี เขาเรียกอะไร ทำตัวให้มันมีแบบ จะบอกว่าทำตัวให้มันมีประโยชน์มากที่สุด มันก็เป็นไปไม่ได้ คือทำตัวให้มันหาความรู้หาประสบการณ์ให้มันได้มากที่สุดนะคะ ถึงเวลาหนึ่งเราอาจจะกลับไทยไป เกษียณที่ไทยก็ได้ ใครจะไปรู้นะคะ เพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าอนาคตจะเป็นยังไง ถามว่ามันอยากอยู่อเมริกาไหม มันก็ เหมือน 50-50 อะนะคะ คือตอนนี้เรามีกำลังมีแรงอยู่มันก็อยู่ได้นะคะ มันมีงานมีการทำอะไรเงี้ย แต่พอแก่มาเราไม่ได้มีลูกมีอะไรอย่างเงี้ยนะ มันก็อยู่คนเดียว วันหนึ่งไม่รู้เราหรือแฟนจะจากไปก่อนกัน เราก็ มันไม่รู้อนาคตไง เราก็อยู่ณปัจจุบันแล้วก็ คิดอนาคตนิดนึงอะไรประมาณนี้นะคะ ประหยัดได้ก็ประหยัดนะคะ แล้วก็ ทำอะไรได้ก็ทำนะคะ วันจะพยายามเรียนรู้ให้มากที่สุดเท่าที่วันจะทำได้ในสหรัฐอเมริกานะคะ อย่างเช่นภาษาเนี่ย ภาษาเราไม่ได้เก่งใช่ไหม แต่พอรู้นะคะ ก็เลยแบบว่า พอรู้ คือเรามาอเมริกาค่อนข้างช้า เราไม่ได้มาตั้งแต่เด็ก หรือเราไม่ได้เกิดที่นี่ ภาษาอังกฤษเราก็ไม่ได้แบบเก่งเป๊ะๆนะคะ แต่เราก็ไปสามารถสื่อสารหรือพูดคุย communication กับคนอื่น แล้วก็สามารถทำงานได้ ทำความเข้าใจกับระบบ ต่างๆในสหรัฐอเมริกาได้ ก็ถือว่าโอเคนะคะ วันก็ถือว่าวันก็ได้แล้วนะคะ แต่ว่ายังไม่ได้แบบว่า 100% กับภาษาอังกฤษนะ ยังพูดกลับไปกลับมาอยู่นะคะ ก็ พยายามทุกวันนะคะ พยายามเรียนรู้ก็ถามเพื่อนทุกวันนะ คำนี้คืออะไรให้เขาแปลให้ฟังแบบง่ายๆ ประมาณนี้นะคะ ก็โอ้ยคุยมากกว่าวันนี้ ก็มันก็คุยนั่งเล่นคุยทำคลิปไปเรื่อยๆนะคะ ถ้าใครมีเวลาก็ลองฟังนะคะ การใช้ชีวิตของวัน เดี๋ยววันหลัง เดี๋ยววันมีเวลาวันจะมานั่งคุยเรื่องทำไมวันไม่สอบ Citizen นะคะ แล้ว มาอยู่อย่างเงี้ย อยู่ยังไงนะ เดี๋ยววันมาเล่าให้ฟังนะคะ แล้วแฟนวันเป็นประมาณไหนนะคะ เขาดูแลเราประมาณไหนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ตอนนี้ชีวิตจะเอายังไง จะกลับไทยหรือจะอยู่ที่นี่ต่ออนาคต อะไรประมาณนะคะ มีการวางแผนอะไรไว้ไหม ทำนองนี้นะคะ เดี๋ยววันจะมาเล่าให้ฟังคลิปหน้า ถ้าใครไม่เบื่อวันนะ อย่าเพิ่งเบื่อเด้อ <laughs> ตอนนี้ทำปลูกผักหน้าร้อนอย่างเงี้ยนะคะ ไปสักพักหนึ่งนะคะ ก็จะมีเวลามานั่งทำคลิปข้างนอกบ้างนะคะ วันไหนวัน ไม่ได้ออกมาทำคลิปข้างนอกมันก็จะคุยอยู่ในบ้านนะคะ เพราะบางทีเราก็มีเพื่อนบ้านนะคะเขาก็นั่งมองว่าอันนี้นั่งคุยทำกล้องทำอะไรวะอะไรเงี้ย <laughs> คุยยาวแล้วโอเคค่ะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่แบบว่า ไม่มีเวลาก็ ข้ามได้นะคะ ถ้ามีเวลาฟังก็มันก็คุยโม้บ่นไปเรื่อยนะ คนอาจจะเบื่อแล้วก็ได้นะ เพราะว่ามันคุยไม่ค่อยเก่ง แต่ก็คุยได้เรื่อยๆนะคะ มันเป็นคนคุยเนิบๆ ไม่ค่อยแบบฉะฉานอะไรมาก แต่ก็เป็นตัวของตัวเราเองดีที่สุดนะคะ ก็คลิปนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะคะ แล้วก็ขอบคุณที่รับชมจนจบ 15 นาที 15 นาทีครึ่ง <laughs> โอเคค่ะ เดี๋ยวคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อน ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยกันทุกคนนะคะ ดูแลสุขภาพ ขอให้เดินทางไปไหนมาไหนปลอดภัย พระคุ้มครองค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย